เก็บภาพก่อน เดี๋ยวไม่เจอกัน รัดไปกดแรงเกินปะ
กดแรงเกินไปป่ะ
เออ เรา เพิ่งจะโลแรกเอง เขาไปอยู่หมด ตอนนี้ใกล้จะขึ้นเขาแล้ว อยู่ตีนเขา 3 กิโล 9 11 ตอนนี้เริ่มขึ้นเขาแล้ว เราจะ เปลี่ยนจากการคุมเพสเป็นคุมชีพจรแทน โหมองไม่เห็นเลย ฝนตก เขามืดมากครับ มีเฉพาะแสงไฟของ ตากล้อง ชันด้วย ทางลงละ จุดกลับตัว 10 โล ทางลงตลอด ทันพิรัตละ ชีพจร 171 เนินสุดท้ายแล้วเนินสะพาน แล้วก็ทางตรงยาว ตอนนี้ทางตรงยาวแล้ว เดี๋ยวกลับมาคุมเพสเหมือนเดิม 520 พอ อากาศอบอ้าว แล้วฝนตก กิโลที่8แล้ว ตามเกาะพี่รัฐอยู่ พี่รัฐออกแรงอ่ะ แต่ก็เดี๋ยวทัน ตอนนี้ฝนตกแรงมาก 500
รองเท้าเปียกแล้ว
งานนี้มีสนุก เท้าเปียกหนัก
ไปแล้วเอาออน
เขากลับตัวตั้งแต่เรา นู่นเขากลับตัวตั้งแต่เรายังไม่ลงจากเขาเลย เรายังไม่ลงจากเขาเขาขึ้นเขาขับไปแล้ว ผู้ชาย สูง นี่ฝนตกแรงมาก นาฬิกาก็ อืดลงนิดนึง เพี้ยนไปนิดนึง ใช่เดี๋ยวกลับมาแล้ว นี่ถึงจุดให้น้ำ กิโลที่10เดี๋ยวก่อนกลับตัวเราจะเติม พลังงานก่อน
สปอนเซอร์น้ำเปล่าด้านนี้เลยนะคะหยิบเลยค่ะสู้ๆนะคะเปียกไปด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะเอาเลยค่ะ
อันนี้กลับตัวแล้ว กำลังเกาะ ลูกโป่งกลับ2ไป10 โลครึ่ง เทียนมาไหมใส่แบบนั้นอ่ะ ตอนนี้เราทำความเร็ว 4.55 ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงขึ้นเขาอีกรอบหนึ่ง ไหนล่ะ พี่รัฐยังไม่มาเกาะไปก่อน พอได้พอมีลุ้น เกาะไปก่อน เกาะลูกโป่งไปก่อน พี่แดง
ครับผม สู้ๆนะครับ ระวังรถนะครับด้านหลังระวังรถนะครับ
แซงลูกโป่งสับสองแล้ว อาจจะไปช้าตรงเขาตรงนี้ทางตรงทำเวลาไปก่อน กำลังข้ามสะพานแล้วก็ เดี๋ยวกลับขึ้นเขา แล้วว่า เล็กเตียนเราชนแล้ว173เราจะแช่ความเหนื่อยตรงนี้ไป มีลุงกินน้ำด้วย ตอนนี้เราขึ้นเขามาแล้ว อยู่ที่ เนินเล็กๆเป็นเนินซึม ซึมน้อยๆแต่ว่าซึมนาน ยาวเลยอะ มาละเนินสูง มีเนินเดียว ที่สูง <laughs> แล้วก็ลงยาว เนินสุดท้าย ดูวิวไว้ก่อนนะ เราต้องคุมชีพจรไว้ ไม่ให้พลิกมาก ตอนนี้172ชีพจร ลดลงละ168เดี๋ยวไปชดเชยความเร็วตอนขาลง ตอนนี้ทางลงแล้ว ชดเชยความเร็วตรงนี้ แล้วก็ ลดชีพจรลง เพื่อรอทางตรง จะได้ยิงยาว เหลืออีกไม่ถึง4 กิโล เราจะ กินน้ำก่อน <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะปรับสู่โหมดทำความเร็ว 504 ปลายน่าจะได้ ลากไปยาวๆต้อง <laughs> โอเค อันนี้เท่าไหร่เพื่อนนี้วิ่ง กี่โล
21
21ใช่ไหม ไปรับซองสบายๆ แช่ไป
พี่เก๋สู้สู้
หมดยัง
เก๋วิ่งเก่งจังเลย
<laughs>
จะหมดแล้วเนี่ย
21 กิโลช่องขวาสุดเลยค่ะ ค่ะ
ได้แล้ว
ไม่ต้องแย่งกันค่ะคนละรุ่น 30 ชาย40ชาย
1 ชั่วโมง 55 นาที
ใส่เสื้อไซส์อะไรคะ
XS ครับ
XS
ใช่ ใช่ใช่นี่ก็ X ครับ
โอ้ยสุดยอดเลยเสื้อเขาใหญ่เราด้วย60หญิง
ได้เสื้อแล้ว หมดแรง
ชายมาด้านข้างเวทีเลยค่ะ
ที่หนึ่งแล้ว โอเคได้แล้ว
2 ชั่วโมง2 นาที แต่ว่าไม่ครบ11ป่ะ
ไม่ครบ
ใช่ไหม
ขาดไปนิดนึง รอพี่แดงค่ะ
16 ถึง 29 ปี
น้ำอยู่ตรงไหนวะน้ำ
น้ำเดินไปตรงนู้นเลยเดินตรงไปเลยเดี๋ยวผมรอ
ชายค่ะมาข้างเวทีเลย
ได้แล้วเท่าไหร่ 4ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย พี่แดงโชว์หน่อย ทางนี้ทางนี้หน่อย
เหนื่อยมากครับ
ว่า 4
มากครับ ไปเอาเหรียญก่อนเอาเหรียญเอาเชือกไป
ที่5ค่ะคุณณ
เฮ้ยขอโทษ